ผักโบอยู่หั่นเลย อยู่เทิง สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับสาวม่อมน้อยสาวผู้ไทยอีกแล้ว มื้อนี้กะสาวม่อมน้อยกะได้พักเวะเนาะ ได้หยุดงาน กะทางโรงงานเพิ่นกะได้พักเฮ้อ 4 มื้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะ 4 วันเนาะ สาวม่อมน้อยกะไม่ได้เอ็ดปะเลยเนาะ มื้อนี้กะสาวม่อมน้อยกะไม่ได้ไปหากินเนาะ สาวม่อมน้อยกะมาหลิ้นเฮือนป้า มาหลิ้นอยู่ตารางป้านี่แหละ มันเย็นเนาะ มันใกล้ทุ่งนา กะสาวม่อมกะอยู่พาอันกันกินอันส้มมะม่วงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ส้มมะม่วงก็ มะม่วงกำลังเหิมเนาะ นี่ มะม่วงกำลังเหิมเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเนาะ นี่ อันนี้กะแจ่วน้ำปลาเนาะ อย่าซอยอันหัวผักโบเซอ กินอันส้มตอนเที่ยงเนาะ แซ่บๆ แล้วเนาะ กินกับหลาน กับพี่นาง กับป้าเนาะ นี่เซออันหัวผักโบพร้อม นี่เนาะ หัวผักโบนี่ หัวผักโบแดง เซอหัวผักโบแดงแหน่จักหน่อย แจ้งอยู่บ่พี่นาง นี่ เออ เอาลงมานี่ เอาลงมาพี้ นี่เอาลงมาบ่อนค่อยซอยแจ่วนี่
บ่
โอ้ย มีดก็มีเฮา
เอามีดตัวนี้เฮาบ่
เฮาบ่ ป้ามะม่วงก็พอดีกินเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เฮาบ่
มะม่วงอัน มะม่วงต้นเนาะ กำลังเหิมเลย กำลังกรอบเนาะพี่นาง
เฮาบ่
เออ เฮาอยู่ตัวนี้ ป้ามันก็แซ่บแล้วอันนี้เสีย นี่ ป้าคักอะลี พ่อแม่พี่น้อง ขล่นก่อน มันอันนั้นเนาะ แจ่วน้ำตาลหั้นนะ กินกับหลานๆ เนาะ
แยะ
ป้าคักอะลีนี่แจ่วนี่
คือเหม็นแท้
เหม็นใช่บ่ น้ำปลาเหม็นบ่ <laughs> ลาเหม็น พี่เอามาทางนี้นะ ป้าแซ่บๆ มาเด้อพ่อแม่ ป้ามะม่วงกำลังกรอบ กินแซ่บแท้ๆ นี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินส้มเนาะ กินตอนเที่ยง แซ่บ กินกับลูกกับหลานนะมื้อนี้แหละ <laughs> วันพักวันผ่อนเนาะ ก็ไม่ได้ไปซิเลย ก็มาหลิ้นตารางป้านี่แหละ แบบว่าตารางเพิ่นน่ะมันเย็นเนาะ ใกล้ทุ่งนาแน่ ลมพัดมาแต่ทุ่งนาพุ้น นี่กรอบคักอะลี มาเบิ่งสีเบิ่งก็เด้อเลยเด้อ จักหน่อยเจ้ายังกินเด้อ <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินอย่าไป อย่าไป อย่าไป หมดเลย บ่าวใส่ถ้วยเลย
แซ่บ
มาเด้อเฮ้ย เอาคลิปเด้อเฮ้ย เอาคลิป
ครับ มา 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 มากินยังไง ของโบ มาแม่คำ กินเลย มีดหนึ่ง ฮะ ถ้าแซ่บพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ มากินนำกัน กินหลายคน กินอยู่ตาราง <laughs> กินอยู่เตียง คิดยะตั้งแต่มื้อวานนี่ ยะส้มเนาะ เฮ็ดงานโลด คิดยะส้มขมอกขมอกอยู่ คัก อันนี้มะม่วงกำลังเริ่ม กรอบคัก มือสดๆ แต่ต้นเนาะ ลงซื้อ แซ่บมะม่วงอันนี้เนาะพี่น้อง มะม่วงกกอ่างแซ่บ มัน อันนั้นมันก็
อันเนี้ย แบ่งกัน
เอาอีปีดไปเสือกที่เมนหมานี่จ้ำล่ะ
จ้ำ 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 จ้ำ
แซ่บเอง มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตนั่งเนาะ นั่งแบบนี้ นั่งเต่งเพิ่น มันมีเห็นเนาะ แม่ขากล้อง ขากล้องหักอ่ะ มักอ่ะ บ่ มื้อแลงวันเกิดเจ้าบ่ บ่นางซื้อเค้กมาบ่
อ่ะ
บ่คำ
นำ
ขอบใจ นางตัง นางตังอี ตังอีน้อย <laughs> วันเกิดเจ้าบ่มื้อแลง หืม
กิน
แม่นวันเกิดเจ้า หืม แม่นวันเกิดเจ้า แซ่บ กินอยู่ตาราง สีเริ่มแดดเนาะ ลังๆ
เมื่อวานนี้คือบ่ได้แดด แดด
เมื่อวานนี้มืดพ้น เมื่อวาน ป้าอยากชมไม่ได้อยู่โรงงานนะ คืออยากเนี่ย แบบว่าเขาไม่ได้กินเนาะ เร็วหาก็ไม่เห็นกกมะม่วง
เราเคยเนาะ กินมะม่วงได้ปะ
คือจะกินมะม่วง อยากอะไรได้เอ็นงานนะ อยากมะม่วงอะไรเนี่ย
เขายังไม่ได้เก็บไปให้ปะนางไปกินโรงงานมันจนอันตราย ปะนางเขายากไอ้โรงงานปะนางเขาคืน
ฮะ
ว่าคือลงปะนางยากอยู่สุดในโรงงานมันหลายคนกินเนี่ยก็แสบ
แม่นกินไปแล้วก็แซ่บโรงงาน ป้าเสือหัวบักโบอีก แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าเสือหัวบักโบแดงแห้งแซ่บ ผักโบแดง ผักโบหัวแดง คุยกินกับหัวบักโบ
ล่ะแต่คนล่ะ
มันก็ทิ่มไปล้างน้ำ
กรอบคัก
นั่น
สีเหลือง
ไปล้าง
ๆ เอ้ย ปิดยังไม่มาเนาะ
จุ่มลงหั้นแล้วก็ล้าง
เฮิงบ่พี่นาง
มองเรื่องแซ่บ
กินหลายคนแซ่บเลย
มันก็เลอะ
กกแต่บ่ได้โอมห่วงบ่
จนตกบ่ใส่
จะก็ไปเพื่อนี่
มันกิน
นั่นคือ
กูมาส่งมามอง
ปะดงมึงไปหนามันก็ไม่มาดินะ
หม่งต้น แซ่บ
หมกกระซอกับไม่อึดเลยเห็นครับ
หม่งกระซอก็แซ่บ กินกับนี่ อันน้ำขี้สูบเนาะ อันนั้น
อันเดียวซอ
เออ เออ เออ
ถ้าหม่งกระซอน่ะมันอ่อนเนาะ
อันเดียว
โอ้ย อัน
กินกับน้ำขี้สูบนะบ่ะ
ข้อยหันไม่มักมันสุกหม่งกระซอ
เย็นอยู่ตารางยัง อยากชมเอง ไม่กินในห้องอ่ะ ไปเฮ็ดงานแล้ว อยากจะส้ม
เลยไหม
ค่ะบ่
หมดเลยนึง
<laughs> แซ่บเนาะ กินหลายคน แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินหลายคน กินส้มตอนเที่ยงเนาะ น้ำบ่นะ ทางล่างนะ ยี่เฮนะ เอามาเจ้า
อิ่ม อิ่ม อิ่ม
แซ่บ แซ่บบ่คะ ฮะ แซ่บขำ
ถ้าขัดพออันนี้บอลเชิญพอนี้ไปหน้าบ่อื่น
มาแม่มอง มองกินข้าว
รู้ไหม
ต้องพอนี้ไปเสนอเชิญไปหน้าค่ะบ่อื่น
กินแล้วขอกินแล้วก็มา
มองปากอะไร
มดแจ่วกับมดมะม่วงกับมดแสบเลย
กินข้าวเด้อ
เกือบหมดเลย
เห็นบอกกินข้าวเนาะ
เห็นพี่กล้องมันมาทางพี่
มันเข้ากันเยอะเยอะเยอะสิกอง
เริ่มมาก อิ่ม
แซ่บหุงบ่
ครับ
อ้าวแซ่บหุงสิ
น้อง สาวม่อมน้อยก็กินส้มแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอิ่มอิ่มลายเนาะสาวม่อมน้อยก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวม่อมน้อยในคลิปต่อๆไปเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
<laughs>
<laughs> บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายกล้อง
บายไหมลูก
บาย บ๊ายบาย
เออ